Know that I'm just going insane.
โอ้เรา owen_naa ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องโซลินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Yena เนาะ ในตำแหน่งของเลน off นะครับ ผมก็ขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผม เล่น Yena ไม่ค่อยช่ำนะครับ
Everyone has a weakness.
ก็คือ Yena นี่เป็นตัวที่ผมจับน้อยที่สุด เลยนะ แบบว่า แทบจะน้อยที่สุดอะ ถ้าไม่นับรวมพวกเอเซนกานะ ก็ Yena ก็น่าจะเป็นตัวที่ผมเล่นน้อยนะครับ ก็คือตำแหน่ง mage ผมไม่ค่อยเล่นเนาะ mage แทบทุกตัวผมจะไม่ค่อยได้จับเลยนะครับ ตำแหน่งที่ผมเล่นหลักๆ ก็จะเป็นพวก carry fighter assassin อยู่แค่สามตำแหน่งนะครับ roam ก็จะมีเล่นบ้างนะครับ แต่ก็ยังน้อยนะครับ
Trust is a luxury
เวลาทีมเรา
afford.
ขาดตำแหน่ง roam แล้วก็ผมก็เล่นให้นะครับ ถ้าไม่ขาดส่วนใหญ่ผมก็เล่นอยู่ประมาณนี้นะครับสามตำแหน่ง ต้นเกมเราน่าจะสู้มอทอสไม่ได้นะ น่าจะต้องพยายาม safe safe หน่อยนะครับ เอ้ย ขอรัดนกหน่อยมอทอสเอ้ย โอ้โห flick เลย เสีย flick ฟรีเลยนะครับ ช็อตเมื่อกี้ไม่น่าเข้าไปเลย เคลียร์ creep ไปนะครับ ช็อตนี้ผมขอกลับก่อนนะ
We will create another world with our own hands.
เลือดผม low มากเลยนะครับ อยู่ต่อเดี๋ยวถ้าเกิดป่าเขามา gank น่าจะโดนน่าจะโดนไม่ใช่โดนเวท โดนได้ขาป้องนะครับ ป้อมไม่ใช่ป้อง พูดผิดบ่อยครับ ขอขออภัยด้วยนะครับ
Always prepare for the worst.
เสียงแปลกๆก็ขอโทษทุกคนนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนาะ ก็เวลาเล่น off นะครับ อุ้ย โอ้โห ยังไม่ทันอธิบาย โอ้โห น่าจะตายนะครับ โดน gank ขนาดนี้ ก็เล่น off ก็ผมคิดว่า พื้นพื้นฐานก็คือใครเคลียร์เลนหมดก่อนนะครับ ก็ไปเติมไฟเพื่อนได้ก่อนก็จะดีนะครับ พยายามอย่าให้ creep ตกเนาะเล่น off นี่ตอนนี้มอทอส low นะครับ อันนี้ creep เล็กอะไรก็เราก็เวทได้เราก็เวทไปนะครับ เก็บเวลเนาะ นี่หน่อยก็เก็บนะครับ เมดเข้ามาแกงนะ วีล่าผมเปิดแล้ว เฮ้ย กาลีโลนะครับช็อตเมื่อกี้ แต่ว่ามอทอสเข้ามานะ
Create a new world with our own hands.
น่าจะต้องเคลียร์เลนเฉยๆนะครับน่าจะไม่ไหวเนาะเข้าไป มอทอสเขาน่าจะมี ulti นะครับ โอ้โห น่าจะต้องไปก่อนนะครับไม่งั้นโดนไดนะครับ ตั้งหลักก่อนครับช็อตนี้ จังหวะนี้นะไฟได้นะ เฮ้ยได้เนี่ยเข้าเลยเพื่อน ชึบ ชึบ ชึบเอาเหรอมอทอส โอ้ย มุลาดเอาหรือเปล่าชึบชึบชึบอุ้ย ตายไปสิมุลาด เข้ามาแบบนี้ แตกไปนะน้อง นี่ผมเอาเอลสูนะ ตายนะเพื่อนชึบ โอ้ผมน่าจะตาย ติดติดลมไปหน่อยนะครับช็อตเมื่อกี้ เลยไปเอาเอลสูต่อเลยนะครับ
Create a new world with our own hands.
แตกไป เอ้ยมอทอสเกินไปนะ มอทอสเปรี้ยวมากเลยอะโหเอาละมอทอส โห ผม skill ไม่ค่อยโดนนะ อย่าบอกครับตัวมันต้องฝึกเนาะทุกตัว Yena ผมก็ไม่ค่อยเล่นนะก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห ล่างเยอะนะครับ เยอะจริงนะครับ น่าจะต้องถอยก่อนเนาะ โหไม่โอ้โหเรียบร้อยแตกไปนะครับ โอ้โห ฝั่งเขาเล่นบนกันเยอะมากนะครับ น่าจะกันไม่ไหวนะ น่าจะเสียป้อมบนนะครับ เคลียร์ wave นะครับตอนนี้เราโดนฝั่งเขาบุกนะครับเราก็ต้องตั้งเกมรับเนาะ
Everyone has a weakness.
เฮ้ยเอลซู ยืนแหลมนะเพื่อน ชึบสักหน่อยหรือเปล่าเพื่อนชึบ ชึบ ได้เปรียบเรามั่นใจนะ นี่แหละข้อเสียของคนมั่นใจเกินไป ก็เวลาเล่นเราก็อย่า เล่นแบบ มั่นใจเกินไปนะครับว่าเราจะชนะเราก็ต้อง ตั้งใจเล่นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเกมเราได้เปรียบว่าเราจะยืนยังไงก็ได้เนาะ ยกเว้นแต่ว่าคนในทีมจะเห็นด้วยกับเรานะครับหมอทอเจ้าเหรอเพื่อนสามหนึ่งนะ เอ้ย ชึบโอ้โห หมอทอโคตรแบบ โอ้โห หมอทอฝั่งเขายืนได้นานมากเลยนะครับ เขาน่าจะออกของแท้งแบบเยอะเนาะ สามหนึ่งเอาไม่ลงนะครับ ถึกจัด ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ไม่ควรไป solo queue กันนะ เอ้ยกับมอทอสนะครับ
Always an enemy.
น่าจะเสียเวลานะครับ เสีย timing เนาะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเคลียร์ wave หรือว่า เติมไฟหรือลวงพวก carry บางๆดีกว่าเนาะ อันนี้ผมก็มาเคลียร์ wave creep ข้างบนนะครับ
We will create a new world with our own hands.
ไอ้มูลาเอาเลยเพื่อน มูลาเขาก็แหลมนะครับ ยืนแหลมมากเลย แต่ได้ป้อมบนมาฟรีๆนะครับ ถอยก่อนเนาะ เราเราไม่เราไม่สู้มอทอสนะครับ เสีย timing นะครับ
Everyone has a weakness.
เอ้ย นาคอสโลโอ้โห เกือบตาย เอ้ย ตายเลย คิดว่าจะไม่ได้นาคอสนะครับช็อตเมื่อกี้ โดนคีล่าเราปิดนะครับ ถ้าเกมเราโดนกดดันนี้เราต้องเคลียร์ wave creep อยู่ข้างในป้อมก่อนเนาะ แล้วรอจังหวะสวนดีๆนะครับ เนี่ย มอทอสเขาแบบถึกถึกมากเลย และ damage แบบแรงด้วย มูลาดอีกแล้วเหรอเพื่อน ชึบ โอ้โหเอสแรงมาก ปึ้งโดนไบโอเรา เนี่ยครับ เคลียร์ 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 wave ไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดเกมเราโดนกดดันเนาะ มูลาดอีกแล้วเหรอเพื่อน นายเนี่ยเปรี้ยวมากเลยนะ ชึบ ชึบเขาให้ ไม่เอาครับ ไม่สู้มอทอสนะครับ สู้ไปยังไงแล้วก็คิวเขาไม่ได้นะครับ เราก็พยายามเอาตัวบางก่อนเนาะ
Always prepare for the worst.
โอ้โห เข้าไม่ถึงนะครับ เอ้ย เราโลนะ กลับก่อนเนาะ ถ้าเกิดฝืนแล้วน่าจะตายนะครับ ต้องกลับก่อนนะครับ เอ้ย คีร่าปิดมอทอสฝั่งเขาได้นะครับ นี่ผมว่า ไม่ถึงนะกะว่าจะไปเอากาลีนะครับ โอ้โห กาลีโคตรแรงเลยครับ ก็ combo ที่ผมใช้สำหรับตัว Yena ก็จะเป็น ใช้ skill สองเปิดนะครับ แล้วก็กด ulti แล้วก็กดสอง แล้วก็ปิดด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่ผมใช้เนาะของ Yena
Create a new world with our
ไม่รู้ว่าใช้ถูกหรือเปล่าเนาะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใช้ combo อื่นก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เฮ้ยมูลาดอีกแล้ว ชึบ มูลาดตายบ่อยมาก เอาละเพื่อน ฝั่งของเราคุมนะครับได้เขาสองเลยเนาะ โอ้โห เต็มหน้าเลยนะครับ ช็อตนี้ยังไงดีครับ ต้องเอาแหละ ชึบ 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 โอ้ เอลสูแตกนะครับ เฮ้ยผมมีเกิดครับ กลับก่อนเนาะ เสียก็เกิดแต่ว่าเราก็ได้ตัวของแครี่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เราไม่เสียเปล่าเนาะ โอ้โห คีล่าเอ้ยไม่ใช่คีล่ากาลีแรงมากเลยนะครับ คือโดนแบบแค่เฉียดๆเนี่ย อียังไงเพื่อนช็อตนี้ มูลาดเหรอ มีเกิดหรือเปล่า เอ้ยมูลาดบิงไปแล้วนะครับ ฝั่งเราคุมนะครับได้ตัวของฝั่งเขามาสองตัวเนาะ นี่ผมก็มาเคลียร์ wave creep เลน dark ก่อนเนาะ รู้สึกว่าไวโอจะให้เปิด dark นะครับ แล้วตี dark เลยนะครับ ให้เกมเราได้เปรียบนะครับให้เกมเราสวนเขาได้เนาะ อันนี้ผมก็มาเคลียร์ wave เนาะ ก็ถ้าเล่นไม่ถูกใจแมน Yena ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็เพิ่งเพิ่งมาเล่นเนาะเพราะว่ามีคนขอมา มูลาดเหรอเพื่อนอีกแล้วนะ ชึบ เราเจอกันบ่อยมากมูลาดชึบ แตกไปสิเพื่อน มูลาดบ่อยเกิน เกมนี้เราคิวมูลาดไปเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเกือบครึ่งเลยนะที่ผมคิว ช็อตนี้กลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าเรือผม low เนาะแล้วค่อยกลับมา ช็อตนี้เอลสูยังไงเพื่อนชึบชึบชึบ แตกเพื่อนยืนแหลมแบบนี้ เฮ้ยมูลาดจะเอาอีกหรือเปล่า เอาหรือเปล่ามูลาด มาดิครับมูลาดชึบชึบ เฮ้ยมูลาดจุก กลับมาหรือเปล่าไม่น่ากลับนะครับไอ้นาคอสชึบ นาคอสเสียก็เกิดนะครับ ถือว่าเราทำดีแล้วนะ ป้อมกลางน่าจะได้นะครับ หน้าป้อมกลางเขานะครับ เราก็เก็บ objective อะไรที่เหลือนะครับ เวทได้เราก็เวทเนาะ เอ้ยนาคอสมา เอ้ยผมแตกแน่เลยโอ้โหถ้ามีเกิดนะครับ เอ้ยมาดินาคอสโอ้โห หนีไม่พ้นนะครับโดนคีร่าเราเก็บอยู่ดี
Been defeated. Double kill.
นี่ผมก็กลับก่อนเนาะ
Shut down.
ไงเพื่อนช็อตนี้ เอลสูนะครับมาดิเอลสูยืนอย่างนี้ชึบชึบชึบ โป๊ะ ตายไปดิเพื่อน เกมนี้ก็น่าจะจบนะครับ ฝั่งเขาไม่น่าออกมากันนะ น่าจะหลุดนะ ก็ชนะไปนะครับเกมนี้ ก็รูนที่ใช้ก็ไม่ต้องเหมือนผมไปก็ได้นะครับอาจจะใส่เป็น Onslaught สิบเมตรเลยก็ได้เนาะไม่ต้องใส่เหล็กมาหนึ่งเมตรก็ได้นะครับ แต่ผมใส่มาเพราะว่าเผื่อมันติดขีนะครับ เฮ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับเกมนี้
My enemy is still my enemy.
น้องก็เป็นตัวเปิดนะครับ ก็ช็อตเมื่อกี้ที่ฝั่งเขาไม่ออกมากันน่าจะหลุดหรือไม่ก็ น่าจะแบบหัวร้อนแล้วไม่เล่นต่อนะแล้วก็ไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับ กดไลค์ให้ทุกคนนะครับ ถึงเราจะหัวร้อนยังไงแล้วก็ไม่ควรออกนะครับ save เพื่อนในทีมนะครับ สกอร์ kill นี้เนี่ยก็อยู่ที่ สิบเอ็ดตายห้า assist สิบนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย